จังหวัดขอนแก่นนะฮะวัดอยู่หุ่นละตั้งขางตะฟังซี่นะฮะเอ่อเมื่อนี้กลับมาเบิ่งผลงานลูกหลานสะก่อนพี่น้องนะครับออกไม่เอาผลงานใหม่มาโชว์มาอวดมาอ้างพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นหรือเอื้นอันหนึงก็สิว่าเอาบักพร้าวมาขายสวนนั่นเองเพราะว่าเมืองบ่อแค้นแดนบ่อลำนี่คือจังหวัดขอนแก่นนี่เป็น เมืองที่มีความโดดเด่นทางศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะลำเรื่องตะกอนน้ำนองขอนแก่นลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่นมือนี้เอาผลงานมา ให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งว่าหมองใดมันถือมันดีมันงามหมองใดเป็นตะย่องไก่ย่องตืมหมองใดบ่ท่านได้สมบูรณ์หมองใดผิดพลาดหรือบ่สมอารมณ์พี่น้องก็สามารถแนะนำได้คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องว่าเมืองขอนแก่นนี่เป็นเมืองที่ศูนย์รวมหมอลำใหญ่นะครับลูกหลานกับเกิดมาใหญ่รุ่นเก่า บ่ได้ลืมศาสตร์ประมาทคุณเห็นผลงานเมื่อนี้บ่ได้มา เหยียบห้อยพ่อห้อยแม่ห้อยครูบาอาจารย์เด้อมายางน้ำกลน้ำห้อยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมาฝากเนื้อฝากโตต่อพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเขามาฮอดแล้วปูศาสตร์ปูเสือนะครับเอาให้เหมาะกับสายหูสายตาของพี่ของน้องซึ่งสถานที่เมื่อนี้ สวยงามนะครับสถานที่เฮามื้อนี้เหมาะกับการฟังร้องฟังลำนะครับ สองทุ่มกับสี่สิบสามนาทีตรงนี้นะครับ พี่น้องครับเอาเป็นมาขออนุญาตเปิดอีกสี่ผลงานเพลงครับจบสี่ผลงานเพลงนี้แล้วนะครับพี่น้องสัมผัสบรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวทีของหมอลำใจเกินร้อย สี่ผลงานเพลงนะครับพี่น้องได้ยินกระแสเสียงนี้แล้วเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วอุดหนุนสนับสนุนเข้ามานะครับจบสี่ผลงานเพลงนี้เปิดทำการแสดงพี่น้องได้เบิ่งการแสดงสดผลงานใหม่ปีที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อยด้านหน้าเวทีครับ